อันนี้คันแรกครับกับเจโอสุราษฎร์ครับปูช่างวัดชลบุรีครับหินสไลด์ออน คันนี้เบสเทอร์โบยามขับนะครับ
รุ่นความดูแปดนิ้วอาร์แปดนิ้วโอ้โหได้ครับเพราะว่า
หนึ่งสองสี่เจ็ดครับเบอร์เอ้ย อันนี้ครับ พี ที แซด ครับตั้มมอนเตอร์ครับ
รู้ดีจริงๆ
คันต่อไปครับหมายเลขสามศูนย์หกครับ
สามศูนย์หกนี่หายไปเหมือนกัน เป็นเรื่องแล้ว
หนึ่งสองเจ็ดสาม เอ้ยฉกซ้ายโอ้โหเอา เก้าศูนย์ศูนย์หกครับ สองร้อยสิบเจ็ด
หนึ่งร้อยบาทครับ
คันนี้ครับจากโลดอะไหล่ซิ่งตลาดไทยครับ
อันนี้เป็นการโคลิฟายเป็นคัน ที่สองที่สามนะคันที่สามนะครับเหลืออีกสอง
อันนี้ขับเองนะครับ
ก็เลยครับ
มาดูครับกับรันนี้ครับ หนึ่งสองหกสี่ครับ แปดเก้าหนึ่งสี่ครับ สองร้อยห้าสิบสามครับ
ว่ามีใครว่างไหมรถคันไหนว่างไหมครับ
ตอนนี้ครับ แดเนียลครับ
จะขับครับ เอว่าห้าโม
เดอะบาร์ช็อปราชบุรีครับ
เอาครับพี่ตอนนี้สี่สี่ไปเจ็ดเก้าแล้วครับ สบาย
เอ้ยมีฝนลงเม็ดมาแล
มาดูคันต่อไปครับวิจิตรอนันต์จันทร์จตุรงค์ครับ
้ว
ครับ
เป็นเดอะบาสจอบราชบุรีครับ
อ่า
เราจะตัดออกแล้วก็มา
จากอเมริกาเลย
มาเปลี่ยนมาเปลี่ยนเลย
อ่าคือเขาก็อยากจะพัฒนา
มีละอองฝนลงมาครับ เดี๋ยวดูว่าจะวิ่งได้ไหม
อ่า
หนึ่งสองแปดเจ็ด
น่าจะมีครับไม่
เอ้ยรถชกโอ้ยยกก่อน
วันนี้ถือว่าเร็ว
แปดแปดห้าห้าครับแปดแปดห้าห้าสองร้อยยี่สิบครับยกก่อนครับ
หนึ่งจุดสองครับ
รถเมกันฉกซ้ายหนึ่งสองแปดเจ็ด
ได้แล้วทดสอบตั้งได้เองเอาไว้ต่อไปนี้
ไม่รู้ว่า
ไป
เกิดจากละออง
แต่ แดเนียลครับ
ฝนลงเม็ดหรือเปล่า
แรงไหม
ตอนนี้ครับสจหมู่สามครับเลเก้ยังทองครับ
คันนี้ก็ใหม่ล่าสุดเหมือนกันครับ
อูเบียกาลาดครับ
น้องตอนนี้แปดจุดห้าเมื่อคืนครับ
เมื่อคืนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี้ขับโดยพี่ตีเพชรบุรีครับ
จากเบียร์
เบียร์ตลาดสจ
ตลาด ครับสวยครับ สามศูนย์หนึ่งครับ เป็นรุ่น อ ดี ศูนย์โตโบสามพันครับ
โอ้ย
น่าจะไม่เกียร์ก็เอาเลยครับ ตบมือเป็นกำลังใจให้กับทางด้านอูเบียร์ตลาดครับจออูสามครับ แม่รถน่าจะมีปัญหาแล้วไม่เผาก็เกียร์ครับสองอย่าง ถ้าเป็นเผาเนี่ยพอมีเวลาแก้ไขนะครับแต่ถ้าเป็นเกียร์เนี่ยก็ก็พอมีเวลานะ run สองเนี่ยนะเดี๋ยวดูครับว่าจะแก้ไขทันไหม